สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมกวางจากช่อง DarkBloodz เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเออ Sailing Treasure หรือว่า One Piece สาม ดี นะ คลิปนี้จะเป็นคลิปอธิบายเกี่ยวกับ ดาบแดงที่เข้ามาใหม่นะครับเออดาบแดงที่เข้ามาใหม่มันจะมีสองเล่มนะ ก็จะเป็น ดาบเล่มนี้ครับเออกริฟฟินหรือว่าดาบของแชงค์นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นดาบของโรเจอร์ แต่มีเพื่อนมาเม้นบอกใต้คลิปใต้ stream อยู่ว่าดาบเล่มนี้มันเป็นของแชงค์ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ก็คือชื่อชื่อดาบว่ากริฟฟินนะครับ ส่วนอีกเล่มหนึ่งมันเป็นเอสเอสเนี่ยเป็นดาบของโรเจอร์นะครับเออเป็นดาบของโรเจอร์แยกกัน ก็ขอบคุณเพื่อนที่มาให้ความรู้ด้วยนะครับ เพราะบางทีผมก็ไม่ใช่fanboy วันพีซจ๋าขนาดนั้น รู้คร่าวๆบ้างประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูความสามารถของดาบรอบนี้กันนะครับสองเล่ม อย่างแรกเล่มแรกเนี่ยกริฟฟิน ดาบเล่มนี้ครับตีหมู่เป็นดา damage กายภาพนะครับร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเออแล้วไม่สนใจป้องกันฝั่งตรงข้าม สิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งตรงข้าม มี buff เยอะโดน damage แรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นดาบตีหมู่ ไม่สนใจป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ และฝั่งตรงข้ามมี debuff เออมี buff เยอะโดน damage แรงขึ้นนะครับ พอทำเป็นเลเวลสองก็ได้ damage เพิ่มขึ้นมาเลเวลสามได้ damage ขึ้นมา แล้วก็จะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมาครับ ทำ damage เป็น extra two damage ก็คือคิดตามพลังโจมตีคูณด้วยจำนวน เป้าหมายฝั่งตรงข้าม แล้วก็คูณ สามเปอร์เซ็นต์ เอ่องงไหมครับ ถ้าใครงงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้ ดาบเล่มนี้ครับ อย่างแรกตีหมู่ เออไม่สนป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่เลเวล แล้วก็ถ้าฝั่งตรงข้ามมี buff เยอะ โดน damage แรงขึ้น พอเป็นเลเวลสามเนี่ยหรือว่าสี่ สามดาววะ มันเวลาโจมตีไปแล้วเนี่ยครับเนาะดาบเล่มนี้มันจะทำ damage เป็น true damage เพิ่มอีก ก็คือเอาตัวพลังโจมตีดาบเนี่ยคูณด้วยจำนวนฝั่งตรงข้ามที่เหลืออยู่ เหลือสองคนสามคน ก็คูณ attack เข้าไป แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เอาอันเนี้ยอันเนี้ยคูณกันเสร็จแล้ว แล้วก็เอาเนี้ยไปคูณสามอีกทีนะครับ เอ้ยไม่ใช่ เออเอาอันนี้คูณกับจำนวน target ฝั่งตรงข้าม เออ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยหนึ่งคนนับเป็น สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นฝั่งตรงข้ามเนี่ย มีหกคน คุณก็เอาหกอะคูณสามแล้วก็ไปคูณพลังโจมตีตรงนี้ครับ จะได้เป็น damage ขึ้นมาว่าง่ายๆ อ่ะถ้าถ้าเหลือ เอ่อห้าคน ห้าถ้าฝั่งตรงข้ามเหลือห้าคนก็คือสาม สามคูณห้าใช่ไหมมันก็จะเป็นสิบห้ามันก็คือพลังโจมตีของดาบเล่มนี้คูณด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ให้เข้าใจประมาณนี้ พอเป็นสี่ดาว ก็เพิ่มทุกอย่างเข้าไป อ่า ทีนี้ไอ้ดาบเล่มนี้ครับ อันเนี้ยได้กิมมิค จำนวนฝั่งตรงข้ามเยอะคูณ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เข้าไปต่อ unit ใช่ไหมครับ พอเป็นสามดาว พอเป็นสามดาว ทุกอย่างที่ได้ที่ที่มีข้างบนเนี่ยยกยกมาด้วยได้หมด แล้วมีอันนี้เพิ่มขึ้นมาครับ ไม่สนใจโล่ ก็คือมันจะตีทะลุโล่ครับ ต่อให้ฝั่งตรงข้ามกลางโล่ก็จะโดน damage เข้าไปแบบเข้าเนื้อไปเลยนะครับ ประมาณนี้ พอเป็นสี่ดาว ไม่สนใจเอฟเฟกต์ของผลไม้ครับ ไม่สนใจบล็อกด้วย ไม่สนใจบล็อก ก็คือต่อให้มีบล็อกจากผลไม้หรือว่าบล็อกจากเอ่อ passive เนี่ยของแชงเนี่ย ดาบเล่มนี้ก็ตีทะลุไปเลยครับ เป็นดาบที่ขี้โกงนะ เพราะว่าหลังๆครับ บางคนเขาจะมีไอ้พวกใส่ผลไม้ดาวเยอะแล้วอะไรประมาณนี้หรือว่ามีแชงเนี้ยมันจะตีทะลุไปเลยครับ เป็นดาบที่ตีหมู่แล้วก็ทะลุด้วยครับ ค่อนข้างขี้โกงนะ พอเป็น ห้า ดาว มันจะไม่สนใจ เอ่อ damage limit damage ใน damage limit ในที่นี้ก็คือ damage limit ที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยสามารถรับได้ อย่างเช่นเซนโกคุนะครับเซนโกคุนี่เห็นไหมเขาบอกแล้วว่าไม่สนใจ พาวพาวฟูดไม่สนใจเอ่อ Golden Light Shield ของเซนโกคุด้วยนะครับเอ่อ ignore damage limit ก็คือสมมุติว่าเซนโกคุเนี่ยมันมี Golden Light Shield อยู่แล้วไอไอไอ buff เนี้ยหรือโล่อันเนี้ยมันมี limit อยู่ว่าเอ้าต่อให้ฝั่งตรงข้ามตีมาเท่าไหร่ก็จะมี limit อยู่ว่าจะไม่โดน damage เกินเท่านี้เท่านี้เท่านี้ แต่ไอดาบเล่มนี้ครับตีทะลุไปเลย ก็คือไม่สนใจ passive นี้ เราไม่สนใจไอกันกัน limit damage ของคุณอะดาบเล่มนี้คือตีทะลุไปเลยครับ ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดี แล้วก็ passive ของดาบเล่มนี้ก็คือ เวลาโจมตีฝั่งตรงข้ามนะครับ ที่อยู่บนสนามเนี่ย ถ้าฝั่งตรงข้าม เอ่อ มันจะตีใส่คนที่ damage เยอะก่อนนะครับ แล้วก็มี damage เป็น สองเปอร์เซ็นต์ของ extra damage unit ว่าง่ายๆว่า เอ่อ บวก damage ฝั่งเรา แล้วลดพลังโจมตีฝั่งตรงข้ามครับ แล้วลดพลังโจมตีฝั่งตรงข้ามเขาเขียนอยู่ว่าเอ่อ when attack the more unit are in the field ก็คือถ้าฝั่งเรามีเยอะ ถ้าฝั่งเรามีเยอะ damage จะเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ต่อคนนะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะโดนลบโจมตีไป สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าฝั่งเรามี หก คนก็เอาสองคูณหกไป ก็จะเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ และฝั่งตรงข้ามที่โดนดาบเล่มนี้ฟันเนี่ยจะโดนลบ damage สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ สอง turn นะ เป็น final damage นะครับ สอง turn ทำหนึ่งดาวก็ทุกอย่างเพิ่มขึ้นหมด ค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิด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  อ่า ประมาณนี้ครับ ตัวเลขตัวเลข buff damage เราก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ damage ที่ลบฝั่งตรงข้ามก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันจนถึงทำห้าดาว เป็นดาบที่โคตรดีนะ เป็นดาบที่โคตรดี ถัดมาจะเป็นดาบ เอส นะครับ ดาบเล่มนี้ skill ทำอะไรบ้าง ก็จะเป็น เอ่อเขาเขียนว่าเอ่อ row attack นะครับ ก็คือตีศัตรูยกแถวนะ เออก็มี Reaper แล้วก็มี Bash Reaper อันเนี้ยเหมือนจะเป็นบังคับตายไปเลยนะครับ แล้วก็มี Bash Bash ก็คือ stun นั่นแหละ แต่เดี๋ยวไปดู skill จริงๆก่อนว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ดาบเล่มนี้ทำ damage สองร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เป็น damage กายภาพครับ ใส่ศัตรูแถวที่มีคนเยอะสุดครับ อย่างเช่นบางคนเนี่ยทำหน้า สาม กลาง สอง หลัง หนึ่ง มันจะตีคนแถวหน้าก่อนนะครับ แถวไหนมีคนเยอะมันตีแถวนั้นนะครับ ดาบเล่มนี้นะ แล้วก็ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีน้อยกว่า สี่ คนในแถวนั้นนะครับ เออมันจะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นผมเนี่ยผมอธิบายให้ฟังคร่าวๆว่า ตอนนี้แถวที่เป็นกำลังไอทีมที่เป็นกำลังฮิตก็คือจะเป็นหน้าหน้าหนึ่งกลางสี่หลังหนึ่งใช่ไหมครับไอแถวตรงกลางเนี่ย มันจะโดนดาบเล่มนี้ฟัน เสร็จแล้วไอแถวตรงกลางเนี่ยถ้าใครก็แล้วแต่ในแถวนั้นตายไปคนหนึ่ง มันจะโดนแรงขึ้น <laughs> มันจะโดนแรงขึ้นครับถ้ามีน้อยกว่าสี่คนเนี่ยมันจะโดนแรงขึ้นเพราะมีคนหนึ่งตายไปแล้วใช่ไหมอ่ะประมาณนี้ครับ พอทำเป็นเลเวลสองก็ได้ damage แรงขึ้นแล้วก็ damage เอ่อจากคนที่หายไปในแถวเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะ พอเป็นเลเวลสามผมให้ดูตรงนี้ครับ skill ความสามารถดาบเปลี่ยนไปตอนแรกอ่ะมัน damage แค่นี้แล้วก็ตี เออไม่แชร์ damage พอเป็นเลเวลสามนะครับ damage มันก้าวกระโดดไปเลยปุ๊บ จากสองร้อยสี่สิบเก้าเป็น เก้าร้อยหกเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เดี๋ยวหลายๆคนจะงงว่าเฮ้ยแล้วมันกระโดดไปแรงขนาดนั้นมันมันไม่โคตรโกงเลยเหรอครับประมาณนี้ แต่ เขาเขียนไว้แล้วนะครับดาบเล่มนี้ตอนเลเวลสามมันทำ damage เก้าร้อยหกเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะแชร์ damage กันนะครับเช่นเออเช่นถ้าฝั่งตรงข้ามมีหกคนหรือไม่ใช่ถ้าฝั่งตรงข้ามตรงกลางมีสี่คนคุณก็เอาสี่หารเก้าร้อยหกสิบเอ้ยเก้าร้อยหกเปอร์เซ็นต์ ไปก็จะตกคนละประมาณ เอ่อ สองร้อย เอ่อสองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น damage ครับอ่ะประมาณนี้มันก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นมันแชร์ damage นะครับถ้าฝั่งตรงข้ามเหลือเยอะ ในแถวนั้นมันจะแชร์ damage นะครับก็คือเอาจำนวนคนในแถวนั้นหาร แต่ถ้าเกิดแถวนั้นน่ะ มันเหลือแค่เป้าเดียวนะครับ damage จะไม่แรงเกิน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของดาบเล่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปหวือหวามากยกเว้นว่ามันจะเหลือตัวสุดท้ายแล้วในแถวอ่ะมันมีโอกาสที่จะสูงสุดไม่เกิน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของดาบเล่มนี้นั่นเองครับ แล้วก็ ถ้าฝั่งตรงข้ามเหลือน้อยหรือเหลือคนเดียวเนี่ยก็โดน damage แรงขึ้นอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยิ่งฝั่งตรงข้ามในแถวนั้นเหลือน้อยลงเท่าไหร่ก็จะโดน damage แรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆครับ พอไปเลเวลสี่ก็เหมือนเดิมเลย จากเก้าร้อยหกสิบก็เป็น หนึ่งพันห้าสิบ แล้วก็หารสี่ไปหารสามไปก็ว่ากันไปประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรพอเป็นเลเวลห้าจะมีนี้เพิ่มขึ้นมาครับ ทำ damage หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี damage extra damage จากเอ่อจำนวนเหลือน้อยเนี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ based on เอช พี target increase to สี่สิบเปอร์เซ็นต์ max หนึ่ง stack level เอ่อ blade stand นะครับ ถ้าฝั่งตรงข้าม ที่โดนดาบเล่มนี้ฟันแล้วด้วยเนี่ยเออ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ย มีเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ มันจะ stack หนึ่ง level Blade Stand Blade Stand ในที่นี้ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมยังเขาไม่เขียนบอกนะ มันจะทำ damage อีกครั้งนะครับแล้วก็ไม่สนใจป้องกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งเลเวลนะครับโอ้ เป็นดาบที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะเป็นดาบล้มล้ม meta ไคโดครับอืมเพราะว่าส่วนใหญ่ไคโดอ่ะเขาจะไปยืนเป็นแถวเดียวกันหลายๆคนใช่ไหมครับดาบเล่มนี้มีไว้มาไว้ตีแถวนั้นทิ้งไปครับง่ายๆ พอเป็นเลเวลหกก็ได้ทุกอย่างเพิ่มขึ้นมาและมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมาครับ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะแปะ Impair ใส่ฝั่งตรงข้าม Impair เนี่ยคล้ายๆ skill ของอาคาอิเลยก็คือขยับไม่ได้ heal ไม่ได้ buff ไม่ได้นะครับ แต่กว่ามันจะมี Impair มันต้องเป็นเลเวลหก มันก็เลย นานมากครับกว่ามันจะมี ซี ซี ขึ้นมาไอ้ดาบเล่มนี้ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็ปั้นได้ damage ก็พอๆกันกับอีกเล่มหนึ่งใครชอบดาบที่ตีล้มทั้งแถวครับค่อยๆแงะคนในแถวที่เยอะๆออกไปเรื่อยๆทำเล่มนี้ได้ ใครชอบ damage หมู่ตีทะลุโล่ตีทะลุ passive ไปทำดาบกริฟฟินได้ครับอ่ะเดี๋ยวดู passive ของดาบเล่มนี้ passive ของดาบเล่มนี้ก็คือเวลาเริ่มเออเวลาดาบออก action เนี่ยมันจะลบโจมตีฝั่งตรงข้ามทั้งหมดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เออแล้วก็จะรีมูฟออกตอนที่ดาบเล่มนี้ ออก action อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ กระจาย ใส่แถวอื่นด้วยนะครับอืม ทำ damage กระจายใส่แถวอื่นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณนี้ที่เหลือก็จะเป็นตัวเลขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีอะไร เออเป็นดาบที่มันตีแถวคนเยอะ แล้วก็กระจาย damage ไปแถวข้างๆได้นิดหน่อยประมาณนี้ครับ หลักๆมันเด่นเรื่อง แก้ทางไคโดครับเพราะว่าไคโดเนี่ยมันต้องเล่นกับคนที่ ยืนในแถวเดียวกันเยอะๆเขาจะเอาไคโดลงไปเพื่อที่จะเอา buff โล่ให้เพื่อนในแถวนั้นใช่ไหมครับดาบเล่มนี้ก็จะมาตีคนที่อยู่ในแถวนั้นออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ประมาณนี้ครับสำหรับดาบเอสนะแล้วก็ดาบกริฟฟินส่วนตัวผมชอบเล่มนี้นะครับส่วนตัวผมชอบเล่มนี้นะเพราะยังไงเนี่ยทำไปเรื่อยๆ มันทะลุโล่แน่นอนครับ มันไม่สนใจโล่แล้วมัน buff เออมันได้ damage จาก passive ของมันด้วยก็ค่อนข้างดี ก็คือที่ฝั่งเราเหลือเยอะมันก็บวก damage สองเปอร์เซ็นต์ เป็น extra damage ไปด้วย หมายถึงว่า damage ดาบนะไม่ใช่ damage ตัวละครนะครับ คล้ายๆคล้ายๆ skill ของแชงค์อะครับอันนี้ว่าง่ายๆแล้วก็เพราะว่ามันเป็นดาบของแชงค์ด้วยทีนี้ คำถามสุดท้ายที่ผมเจอบ่อยก็คือ ผมมีดาบเก่าอยู่แล้วครับสองดาวสามดาวเนี่ยผมจะเอาดาบใหม่แทนดาบเล่มไหนที่ผมใช้อยู่ดีต้องบอกอย่างนี้ครับ เกมนี้นะครับ มันมีทีมให้ทำสามทีม นะมันมีทีมให้ทำสามทีมคุณไม่จำเป็นต้องเอาดาบใหม่ไปใช้ในทีมหลักเสมอไปนะครับ คุณเอาดาบใหม่ไปใช้ในทีมสองทีมสามก็ได้ครับ เออไม่จำเป็นต้องเอาไปลงทีมหลักเสมอไปนะครับเพราะผมเห็นคำถามนี้เยอะมากพอได้ดาบใหม่มาปุ๊บ จะเอาแทนดาบเล่มไหนดีครับที่ใช้อยู่ปัจจุบัน อ่า ดาบเล่มที่ใช้อยู่ในปัจจุบันก็คือดาบเล่มที่อยู่ในทีมหลักของเรานะครับ บางคนเนี่ยไม่รู้นะครับ อีกหน่อยเนี่ยมันจะมีโหมดนี้นะหรือว่าเออทุกคนก็อาจจะมีแล้วแหละโหมดนี้ ก็จะทำทีมสามทีมนะครับเห็นไหมว่ามันใช้ดาบเยอะและมันห้ามใช้ดาบซ้ำกันครับแต่ละทีมเพราะฉะนั้น ทีมหลักของเราอะครับ ยังไม่จำเป็นต้องเอาดาบใหม่ที่ดาวมันน้อยมาใช้ก็ได้ เอาไปใส่ทีมสองทีมสามเนี่ยครับที่มันไม่มีดาบแดงเนี่ยเอาไว้ผ่านดันต่างๆก็ได้ไม่ว่าจะเป็นดัน Undersea Encounter ที่ไว้หาเศษดาบแดง หาหินไปตีดาบหรือ พี วี พี สามทาง พี วี พี สามทีมครับอันนั้นก็เอาดาบแดงไปใช้ในนั้นได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้น คำถามนี้ครับผมตอบให้เลยตายตัว เวลาคุณได้ดาบแดงใหม่มาหนึ่งเล่มนะครับไม่จำเป็นต้องเอาไปแทนดาบเก่าที่มีอยู่เพราะว่าดาบเก่าที่มีอยู่บางคนมันสามดาวแล้วเอฟเฟกต์มันดีขึ้นนะครับ เอาไปใส่ทีมสองทีมสามไปก่อนได้นะครับดาบแดงเล่มใหม่นะ แล้วในอนาคตค่อยทำดาวมันขึ้นมาแล้วค่อยเอาไปสับเปลี่ยนกับทีมหลักที่เราใช้นะครับให้ความสามารถเขาอย่างน้อยสามดาวก่อนได้ความสามารถเพิ่มขึ้นมาแล้วค่อยไปใช้กับทีมหลักนะครับแล้วค่อยขยับขยายว่าเอ้ยทีมสองเราใช้ดาบแดงอะไรดีทีมสามดาบแดงเล่มไหนเหมาะกับทีมเราดีประมาณนี้เพราะว่าทีมสองทีมสามเนี่ยอย่างทีมหลักอ่ะอาจจะเป็นธาตุแสงล้วนทีมมืดทีมสองอาจจะเป็นมืดล้วนส่วนทีมสามอาจจะเป็นทีมผสมอะไรเงี้ยมันก็ต้องไปเลือกดาบให้เหมาะกับทีมด้วยประมาณนั้นแล้วกันนะครับสำหรับคำถามที่เกี่ยวกับดาบว่าเฮ้ยผมได้ดาบใหม่มาแล้วเอาแทนใครดีนะครับผมตอบให้เลยว่า เอาไปใช้กับทีมสองทีมสามไปก่อนครับส่วนทีมหลักเนี่ยรอให้ดาบใหม่มันสามดาวเท่ากับดาบเก่าก่อนค่อยเอามาใช้นะครับเออเพราะว่าเกมเนี้ยมันมีที่ทำสามทีมไม่ว่าจะเป็นเอ่อดันหาเศษดาบหรือว่าจะเป็น arena ครับเซิร์ฟใครที่ยังไม่มีเดี๋ยวอีกหน่อยจะมีแน่นอนครับจะเป็น arena สามทีมนะอันเนี้ย ต้องจัดทีมสามทีมนะครับเพราะฉะนั้นทีมสองทีมสาม เอ่อมีความจำเป็นในการใช้ดาบแดงเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะเอาดาบแดงมารวมทีมดักอย่างเดียวนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันเป็นข้อมูลให้สำหรับเพื่อนๆที่เอ่อเล่นเกมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน original ที่ผมเล่นอยู่หรือว่าเป็นเวอร์ชันที่เอ่อบริษัทอื่นเขาซื้อไปเปิดนะครับจะได้มีข้อมูลไว้กันว่าเอ้ยดาบเล่มนี้มันทำอะไรได้บ้างครับมันควรไปใส่กับใครหรือว่าเอาดาบเล่มไหนก่อนดีนะครับเออ จะได้เป็นแนวทางกันแล้วก็ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ใครที่เปิดดาบออกไวจากตู้กาชานะครับ สมมุติว่าวันที่สี่อ่ะ เออวันที่สามอ่ะวันที่สามที่ตู้ดาบเข้ามาคุณเปิดออกแล้วคุณเปิดเอาเล่มที่สองได้ เอออย่างเช่นผมเนี่ย ไอ้ดาบกริฟฟินเนี่ยผมได้ไปเมื่อวานมันก็คือวันที่สามของตู้แหละแล้วผมเปิดออกแล้ว แล้วคุณมีเพชรเหลือมากๆเหมือนผมอะครับผมแนะนำว่า ถ้าวันที่สามคุณเปิดออกเล่มแรกวันเออหลังจากนั้นเนี่ยอัตราการสุ่มของคุณอ่ะมันจะสามารถสุ่มจนการันตีเล่มที่สองได้ก็สามารถสุ่มเอาเล่มที่สองได้ถามว่าสุ่มทำไมครับพี่สุ่มมาเปิดบัฟสมุดครับ เออตรงนี้ครับ สุ่มเพื่อที่จะทำตรงนี้เปิดสมุด มันจะได้บัฟตรงนี้ครับ นี่ครับมันคู่กันคุณก็ได้ buff ตรงนี้มาคุณจะเห็นว่า buff เนี่ยมันบวกเลือดบวก เอ ที เค บวก เอ ที เค เปอร์เซ็นต์บวก Extra Damage เวทอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครที่เปิด ย้ำนะครับย้ำนะฟังดีๆนะครับฟังดีๆ ใครก็แล้วแต่ที่วันที่สามนะวันที่สามเนี่ยตรงนี้มันจะเขียนว่าเลขสี่อยู่นะครับอ่าวันนี้มันวันที่สี่แล้วอันนี้มันจะเหลืออีกสามวันใครก็แล้วแต่ที่มีเพชรเยอะนะครับมีเพชรเยอะแล้ววันที่สามอ่ะวันที่สามที่ตู้นี้มาเนี่ย คุณเปิดได้ดาบเล่มแรก วันถัดไปหรือว่าเวลาที่เหลืออีกสี่วันน่ะคุณสามารถเปิดเอาเล่มที่สองได้นะครับมันจะได้สองเล่มพอดีถ้ามีคุณมีเพชรเหลือนะเพราะว่าจำนวนการสุ่มตรงเนี้ยมันจะหกสิบใช่ไหมครับแล้วมันจะมีเหรียญที่เหลืออยู่แล้วก็เหรียญแจกฟรีอีก เอ่อถามว่าแล้วจะไปเอาไอไอของหินหินสุ่มเนี้ยจากไหนมาให้มันครบหนึ่งร้อยยี่สิบ มันจะมีสุ่มฟรีหนึ่งวัน สุ่มฟรีที่เหลือก็คืออีกสี่วันใช่ไหมครับก็จะเป็นสี่ครั้งแล้วก็บวกตรงนี้อีก แปดสิบมันก็จะเป็นแปดสิบสี่ใช่ไหมครับพอแปดสิบสี่เนี่ยให้คุณไปดูตรงนี้ครับ คุณจะได้ตรงนี้มาอีก ห้าอ่าคุณได้ตรงนี้มาอีกห้าใช่ไหมแล้วตรงนี้อีกห้าตรงนี้อีกห้าแล้วก็วันสุดท้ายอีกสิบมันจะเป็นยี่สิบห้าเหรียญใช่ไหมครับ ยี่สิบห้าเหรียญบวกแปดสิบสี่เป็นเท่าไหร่ร้อยเอ่อร้อยเก้า อ่าร้อยเก้าแล้วใช่ไหมครับทีนี้ นี่ครับ คุณไปกดอันนี้ครับแลกเหรียญมา แลกหินสุ่มมา มันจะ ได้พอดีครับมันจะได้พอดีเพราะว่าอย่าลืมว่าไอ้ของแจกที่มันให้มาครับมันมีตรงนี้ด้วย นี่ครับ สิบอัน มันจะเป็นร้อยยี่สิบพอดีนะครับมันจะเป็นร้อยยี่สิบพอดีเพราะฉะนั้น ถ้าใครที่เล่มแรกออกไวไม่เกินวันที่สามเนี่ยออกแล้วเล่มที่สองสามารถสุ่มได้จนการันตีครับเออเป็นทริคเป็นทริคนะเป็นทริคแต่ถ้าเกิดว่า ตู้นี้ตู้ดาบเนี่ย วันที่สามแล้วคุณยังเปิดไม่ออกเล่มแรกไม่แนะนำให้สุ่มรอบสองนะครับเอาแค่เล่มเดียวต่อตู้ก็พอเพราะโอกาสที่มันจะได้เล่มที่สองแทบไม่มีเลยครับเพราะว่าเกมนี้มันเอาการันตีแน่นอนยกเว้นคุณจะมั่นใจในดวงคุณมากๆแต่ มีหลายคนที่มั่นใจในดวงนะครับแต่สุดท้ายก็สุ่มไปเรื่อยๆแล้ว จำนวนการสุ่มอ่ะมันไม่ถึงการันตีดาบไม่ออกเสียเพชรไปฟรีๆนะครับสู้เก็บสู้เก็บจำนวนเพชรอ่ะที่เราจะสุ่มรอบนี้ไปสุ่มเอ่อผู้ดาบผู้ช่วยหรือผลไม้หรือว่าผู้ช่วยแดงตู้หน้าดีกว่า มันก็มีโอกาสออกเพชรสองหมื่นด้วยเหมือนกันครับเผื่อใครไม่รู้นะไอ้ตู้ดาบเนี่ยครับตู้ผู้ช่วยตู้ผลไม้เนี่ย มีโอกาสออกเพชรสองหมื่นด้วยนะครับ อืมนี่ครับ โอกาสที่จะสุ่มแล้วได้เพชรสองหมื่นเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับมีนะตู้นี้มีเพชรสองหมื่นด้วยเหมือนกันอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับแจกทริคเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆ ก็ได้ไปลองปรับใช้ดูจะได้เก็บเพชรกันง่ายขึ้นครับหรือการคำนวณการสุ่มได้ง่ายขึ้นก็ฝากไว้เป็นข้อมูลใครชอบก็ฝากกดไลค์คนละทีแล้วกันใครอยากเจอกันสอบถามข้อมูลก็กด subscribe ไว้ก็ได้ครับหรือว่าอยากเล่นเกมไหนด้วยกันก็แวะมาคุยกันได้ในสตรีมตอนเย็นครับก็ประมาณนี้ถ้ายังไงก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ด้วยกัน ขอบคุณที่แวะมารับชมด้วยผมขอบคุณครับ